สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะทุกท่าน วันที่ 15 มกราคม 2569 นะคะทุกท่านค่ะวันพฤหัสบดีก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นวันนี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางนะคะทุกท่าน แนวทางไม่ได้เข้าทุกวัน แนวทางก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะไปรับชมวันที่ 14 กันก่อนดีกว่าว่าเข้าไหมหลุดหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 14 นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ 6 และ 3 นอยท้องถิ่นกับนอยเช้าหาไม่เจอนะ ทุกคนมา 5 3 3 9 3 3 เด้งค่ะทุกคนนอย SD เข้าคู่ 3993 อีกนะคะนอยอาเซียนมา 80717 หลุด นอยสตาร์มา 4 2 5 3 3 นะคะ ทุกท่านค่ะก็คือ 3 เด้งนะคะ 3 เด้ง 2 เด้งนะทีวีนะคะ 42294 เข้าคู่เด่น เข้าเลขเด่นประจำวันทุกคนวันนี้ 9449 นะคะ พี่น้องคะแล้วเต้ามือพี่น้อง บางมือดวงก็ดี บางมือดวงก็เข้าป้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ วันที่ 15 เนาะทุกคนได้เด่นมาอยู่ที่ สักครู่นะคะ 3 กับ 7 นะคะ ทุกท่านค่ะทีนี้เรามาดูคู่นะคะว่าพี่น้องสิมักบอเนาะค่ะ 3 นะคะ ทุกท่านค่ะ 3 6 6 3 3 5 5 3 3 2 2 3 3 8 8 3 7 นะคะ FC ค่ะ 7 3 3 7 7 8 8 7 7 1 1 7 7 5 5 7 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนค่ะอยู่ที่ 3773 นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบเจมัก 3223 มักตามค่ะ พี่น้องบ่มักใครเดินผ่านนะคะ เลขกระจกของ 3 คือ 8 เลขกระจกของ 7 คือ 2 นะคะ ทุกท่านวิเคราะห์เอาพี่น้องค่ะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบ คนเฮามักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวม 19 มกราคม 2569 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะทุกท่าน ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดี โชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัส ทุกคนคะใจลืมนะคะใจลืมก๊อปรูปนะคะ ทุกท่านคะ ขอให้ FC ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ